หัตถ์เทวะธิดาพญายม ชายายอดรัก ทรราชไร้ใจ ตอนที่ 121 บุรุษชุดดำ หากเกอซีอยู่ในห้องนี้ด้วย คงต้องตกตะลึงพรึงเพริด สตรีผู้ที่อยู่ในภาพแขวนผู้นี้ มีใบหน้าละม้ายคล้ายคลึงกับนางมากถึง7ส่วน หลิงเย่ หลิงเย่ หน้าหลานเจิ้งเจ๋อพร่ำเอ่ยนามนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความลุ่มหลง เขาบรรจงทาบทับรอยจุ่มพิษลงบนริมฝีปากของหญิงงาม ผู้อยู่ในภาพวาด พลางเอ่ยพร่ำเพ้อครวญหา หลิงเย่ เจ้ารู้ใช่ไหม ว่าข้าคิดถึงเจ้ามากเพียงใด ยังไม่ทันจะขาดคำ แววตาที่คลุ้มคลั่งสาดโชนประกายจากความเครียดแค้นชิงชังภายในใจ ก็พรุ่งพล่านผ่านดวงตาคู่นั้น เขาสืบฝ่าเท้าถอยกลับคืนมาก้าวหนึ่ง คำรามเสียงดังในลำคอ เจ้าเป็นเพียงอนุของข้าเท่านั้น เหตุใดเจ้าจึงดูแคลนข้าถึงเพียงนี้ ใยเจ้าจึงไม่เคยยอมอยู่ใต้อานัตของข้า ฉับพลัน เสียงโครมครามดังก้องมาจากชั้นล่างของบันไดเวียน ติดตามมาด้วยเสียงราวกับสัตว์ป่ากู่ร้องคำราม เสียงข้าวของปึงปัง เสียงขีดข่วนดังสะท้อนก้อง มุมปากของหน้าหลานเจิ้งเจ๋อยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเยาะหยัน น้ำเสียงหัวร่อก้องดังขึ้นสองครา สายตาของเขาจับจ้องไปยังสตรีผู้เลอโฉมในรูปเบื้องหน้า ใบหน้าบิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มอันชั่วร้าย อ้าหลิงเย่ อ้าหลิงเย่ เจ้าเย่อหยิ่งแกร่งกล้านักมิใช่หรือ เจ้าเคยคิดบ้างไหม ว่าบุตรที่เจ้าให้กำเนิดมาตกอยู่ในเงื้อมมือของข้า ให้ข้ากระทำทุกสิ่งได้ตามใจชอบ ฮ่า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  การมาเยือนของกลุ่มชายชุดดำทำให้เกอซีมิอาจข่มตาหลับลงได้ นางยังคงหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนวิชาภายในมิติเวททำให้เกอซีค้นพบว่า แม้นางจะไม่สามารถกักเก็บพลังปราณลงสู่จุดตันเถียน และพัฒนาระดับพลังปราณได้ก็ตาม ทว่าหากนางโคจรกระแสพลังปราณให้ไหลเวียนเข้าสู่ภายในซ้ำไปซ้ำมาอย่างต่อเนื่อง จะสามารถช่วยชำระล้างเส้นชีพจรลมปราณให้บริสุทธิ์สะอาดได้ และหากเป็นเช่นนั้น พลังความเร็วและความเข้มแข็งทางกาย ย่อมจะสามารถพัฒนาขึ้นได้ ส่วนกำลังภายในและทักษะการต่อสู้ของนางในวันนี้ นับได้ว่าล้ำเลิศกว่าในอดีตภพของตนอยู่ขั้นหนึ่ง ด้านทักษะการพรางตัวนับได้ว่าล้ำเลิศกว่าผู้ฝึกยุทธขั้นต้นในโลกยุคนี้มากนัก ช่วงเวลาของการฝึกฝนช่างผ่านไปอย่างเนิ่นช้า และแค่เพียงไม่นาน ท้องฟ้าสีหมึกยามค่ำคืน ภายนอกมิติเวทก็ค่อยๆสว่างตาขึ้น ริ้วแสงสีทองสาดส่องประดับประดาปลายขอบฟ้าด้านตะวันออก เกอซีเหยียดกายขึ้นบิดขี้เกียจไปมา ทันทีที่กำลังจะออกจากมิติเวท ความรู้สึกอันเยือกกระทั่งทำให้ทั่วร่างด้านชา พลันแล่นวาบผ่านเข้ามาในร่างราวกับแมลงตัวเล็กตัวน้อยนับไม่ถ้วนกำลังพากันไต่ไล่ไปตามแนวกระดูกสันหลัง เส้นประสาททุกเส้นพลันเกิดอาการตึงเกร็งขึ้นทันที บุรุษชุดดำกลุ่มคนชุดดำอีกแล้ว ทั้งยังมี4คนเช่นเดิมทว่าความแตกต่างระหว่างกลุ่มคนชุดดำเมื่อคืนกับคนกลุ่มนี้คือ พฤติกรรมของชายชุดดำกลุ่มนี้น่าหวาดหวั่นยิ่งนัก ไอสังหารพิฆาตรุนแรงแผ่กระจายซ่านออกมาจากรัศมีกายของพวกมันอย่างไม่มีการปกปิดซ่อนเร้น แม้ระยะห่างนับว่าไกลพอควร ทว่าเกอซีกลับสามารถรับรู้ได้ถึงกลิ่นคาวโลหิตคละคลุ้งที่แผ่ตลบออกมาจากกลุ่มของพวกมันไม่มีผู้ใดจะคุ้นชินกับกลุ่มคนลักษณะนี้มากไปกว่าเกอซีอีกแล้ว กลุ่มคนผู้ไร้คุณธรรม เห็นการเข่นฆ่าเป็นความบันเทิง สีหน้าของเกอซีแปรเปลี่ยนทันที นางรีบหยัดกายลุกขึ้น พร้อมออกคำสั่งให้พวกซีเจีย พาแม่นมเฉินและเซี่ยวหลี หลบหนีเข้าไปในหุบเขาฉาง แม่นมเฉินรั้งรอไม่ยอมหนีไปจากที่นี่ โดยทิ้งเกอซีไว้แต่เพียงผู้เดียว ทว่ากลับถูกอีกฝ่ายทำให้หมดสติ ก่อนจะส่งตัวไปให้ซีเจีย คุ้มครองแม่นมเฉินและเซี่ยวหลีให้ดี หากไม่มีคำสั่งจากข้า ห้ามกลับมาที่นี่ พวกซีเจียต่างพากันจดจดจ้องจ้องด้วยความห่วงกังวลถึงความปลอดภัยของเกอซี ทว่าสัญชาตญาณแห่งบ่าวผู้เชื่อฟังทำให้ทุกคนต้องกัดฟันพยักหน้าขึ้นพร้อมกัน น้ำตาอาบทาทั่วใบหน้าของเซี่ยวหลี เด็กน้อยสะอึกสะอื้นกล่าวคำอย่างตะกุกตะกักด้วยลมหายใจที่ติดขัด คุณหนู ข้าเป็นภาระให้ท่านกระนั้นหรือ ข้าไม่ไป ข้าอยากจะอยู่กับท่าน เกอซีเยาะขึ้น เจ้าอยากให้ข้าทุบเจ้าให้หมดสติไปอีกคนงั้นหรือ ไม่ว่าพวกมันจะเป็นใคร ข้าย่อมมีวิธีรับมือ ไม่ต้องห่วง เว้นช่วงไปเล็กน้อย เกอซีจึงกล่าวต่อ คอยคุ้มกันบ้านของพวกเราด้วย ตอนที่ 122 พวกมดปลวกไร้ค่า ถูกต้อง บ้านของพวกเรา แม้เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่เดือนเศษ นางกลับรู้สึกว่าเรือนหลังน้อยแห่งนี้คือบ้านของนาง ทุกคนที่อยู่ในเรือนแห่งนี้คือสมาชิกในครอบครัวของนาง นางจะไม่ยินยอมให้คนในครอบครัวของตนต้องประสบเคราะห์กรรมใดๆ ผู้ใดที่บังอาจมาแตะต้องสิ่งที่นางรักใคร่ห่วงใย นางจะให้พวกมันได้ชดใช้อย่างสาสม ใบหน้าของเซี่ยวหลีค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นสีหน้าที่หนักแน่นแข็งขันพร้อมทุ่มเทแรงกายใจพลีชีพเด็กน้อยปาดน้ำตาผงกศีรษะซ้ำไปซ้ำมาหลายต่อหลายครั้งด้วยท่าทางราวกับตนกำลังให้สัตย์ปฏิญาณทันทีที่พวกซีเจียและเซี่ยวหลีพากันหลบหนีออกไปจากเรือนกลุ่มชายชุดดำผู้มาพร้อมกระบี่เหินเวหาก็เหยียบย่างลงบนลานกว้างของเรือนหลังน้อยแล้ว พวกมันย่อมเห็นหญิงชราผู้อ่อนแอและเด็กน้อยพากันวิ่งหนีเข้าไปหลบซ่อนตัวในเทือกเขาฉางบุรุษผู้หนึ่งในกลุ่มชายชุดดำตวัดมีดสั้นในมือไปมาพร้อมแสยะยิ้มพลางเอ่ยถาม จะให้ข้าไปจัดการเจ้าพวกขยะไร้ค่านั้นไหม บุรุษอีกนายสวนกลับไป คำสั่งท่านหัวหน้าคือผู้ว่าจ้างต้องการเพียงชีวิตของหน้าหลานเกอซีไม่เกี่ยวกับเจ้าพวกนั้นเจ้าคิดว่าองค์กรปีศาจสยบแดนดินที่มีแต่มือสังหารระดับพระกาฬเป็นตลาดสดที่รับงานแล้วยังต้องเที่ยวไล่แจกของแถมไปเรื่อยงั้นหรือ ชายชุดดำสองคนระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่นพวกมันหันไปมองเรือนหลังน้อยเบื้องหน้าชายคนเดิมผู้เริ่มเอ่ยปากเป็นคนแรกเลิกคิ้วสูงขณะกล่าวคำคาดไม่ถึงเลยว่าคุณหนูสามเศษสวะอันลือชื่อแห่งสกุลหน้าหลานจะใจกล้าถึงเพียงนี้นางปล่อยให้บ่าวบริวารทั้งหลายหลบหนีเอาตัวรอดส่วนตนเองกลับรั้งอยู่เพื่อรอความตาย น่าสนใจไม่น้อย เสียงหนุ่มน้อยอีกคนบ่นขึ้นอย่างจนปัญญา ไม่รู้ว่าหัวหน้าคิดเช่นไรนางเป็นเพียงหญิงไร้ค่าที่ไม่มีพลังฝีมือแค่เพียงระดับพลังปราณขั้นเมล็ดพันธุ์เพาะบ่มนางก็ยังไม่อาจบรรลุเสียด้วยซ้ำหัวหน้าถึงกับต้องการใช้พวกเราสี่คนมาจัดการคนเยี่ยงนี้ ช่างเถิดเมื่อหัวหน้าตัดสินใจแล้วท่านย่อมต้องมีเหตุผลของท่านพวกเราเพียงเชื่อฟังน้อมรับคำสั่งก็พอเสี่ยวปาเจ้านั่นละไปจัดการบั่นศีรษะนางคุณหนูนั่นให้เรียบร้อยพวกเราจะรออยู่ที่นี่ หากมีผู้ใดร่วงรู้ว่าพวกเราผู้มีพลังฝีมือระดับพลิกผันอเวจีขั้นสูงทั้งสี่นายต้องมารุมสังหารคนธรรมดาไร้ฝีมือเพียงคนเดียวเราคงต้องถูกหัวเราะเยาะเป็นแน่ เสี่ยวปาผู้มีอายุน้อยที่สุดในกลุ่มบ่นพึมพำหากแต่กลับผลักประตูเดินเข้าไปในห้องของเกอซีอย่างว่าง่าย ขณะที่กลุ่มมือสังหารที่เหลืออีก3นายยังคงรวมตัวรออยู่ในเขตตัวเรือนขณะรั้งรอภารกิจให้สำเร็จลุร่วงพวกมันพากันพูดคุยเรื่อยเปื่อยอย่างสบายใจไร้สิ้นกังวลว่าเสี่ยวปาจะสามารถลงมือสังหารหญิงผู้นั้นได้หรือไม่จะอย่างไรเสียผู้หนึ่งคือยอดฝีมือระดับพลิกผันอเวจีส่วนอีกฝ่ายคือมนุษย์สามัญไร้สิ้นพลังฝีมือประดุจความแตกต่างระหว่างมนุษย์ร่างใหญ่กับมดตัวน้อยแค่เพียงออกแรงบี้มันก็แดดิ้นคามือแล้วจะต้องเกรงไปใยกับพวกมดปลวกไร้ค่า เสี่ยวปาตวัดมีดสั้นในอุ้งมือไม่จำเป็นต้องหลีกเล้นแฝงกายมันเดินดุ่มเข้าไปในห้องนอนของหญิงสาวที่ประดับตกแต่งไว้อย่างเรียบง่ายด้วยฝีเท้าอันดังทว่าเพียงอึดใจมันกลับสามารถรับรู้ได้ถึงความเย็นยะเยือกของอาวุธลับบางอย่างที่ซัดตรงจู่โจมเข้ามาไม่ได้การความฮึกเหิมพลันหม่นมัว มันรีบเบี่ยงกายหลบหลีกอาวุธลับนับไม่ถ้วนที่ซัดเฉียดข้างแก้มได้ทันท่วงทีหากทว่ายังอีกมากมายที่ยังคงพุ่งตรงเข้าถาโถมใส่เรือนกายทันทีที่อาวุธลับสัมผัสต้องผิวกายมันจึงพบว่านี่คือเข็มเงินแท่งบางเบาเพียงเท่าปลายเส้นผมเมื่อแท่งเข็มแทรกผ่านเข้าร่างอายพลังอันเย็นเยียบเหน็บหนาวซ่านซึมเข้าสู่กายของผู้มีพลังฝีมือขั้นพลิกผันอเวจีให้สัมผัสถึงความเย็นวาบสะท้านไปทั่วทั้งร่าง ทว่าเสี่ยวปาหรือจะใส่ใจกับแท่งเข็มราวเห็บเหาแฝงอายพลังเย็นกระจอกเช่นนี้การโจมตีคานี้เพียงกระตุ้นให้มันพลุ่งพล่านเดือดดาลขึ้นมาเท่านั้น แม่หนูน้อยหากเจ้ายอมทำตัวว่าง่ายยินยอมน้อมรับความตายแต่โดยดีข้าก็จะรีบลงมือให้รวดเร็วเด็ดขาดไม่ให้เจ้าต้องทรมานทว่าเมื่อเจ้าแข็งขันต่อต้านเช่นนั้นเจ้าก็ต้องลองลิ้มรส18วิธีทัณฑ์ทรมานของข้าดู ขณะกล่าวคำมันรวบรวมกระแสพลังปราณพุ่งเข้าจู่โจมหญิงสาวผู้ซ่อนกายอยู่ในเงามืดฉับพลันสีหน้าของมันกลับกลายเป็นตื่นตระหนกหวาดหวั่นไปอย่างเหลือแสนเมื่อพบว่าจุดตันเถียนของมันถูกผนึกไว้ด้วยบางสิ่งทำให้ไม่สามารถรวบรวมพลังเพื่อโคจรพลังปราณในกายได้เลย ตอนที่123หนึ่งดาบสะบั้นคอ เจ้า เสี่ยวปาร้องลั่นทว่าร่างของหญิงสาวในเงามืดพลันเลือนหายไปจากสายตาความเจ็บแปลบทรมานอย่างท่วมท้นจุกอยู่ที่คอหอยโลหิตสดพุ่งทะลักสาดกระจายผ่านลำคอออกมาดวงตาของมันเบิกกว้างด้วยความเหลือเชื่อสายตาของมันจ้องเขม็งยังหญิงสาวผู้อยู่ใกล้แค่เพียงเอื้อมก่อนร่างนั้นจะทรุดลงท่ามกลางสายตาที่ตื่นกลัวมิอาจยอมรับและสิ้นหวังแววตาทั้งคู่ค่อยๆลดการโชนแสงลมหายใจเฮือกสุดท้ายสิ้นสุด หนึ่งดาบสะบั้นคอเกอซีหาได้หยุดยั้งแค่เพียงนั้น นางโคจรกำลังภายในทั่วร่างเพื่ออำพรางตนก่อนจะหันกลับกระโจนออกทางหน้าต่างเพื่อหลบหนีซุกซ่อนตนเข้าสู่เขตป่าลึกแห่งเทือกเขาฉางแท้ที่จริงแล้วด้วยพลังฝีมือของเกอซียามนี้ย่อมไม่อาจต่อกรกับกลุ่มมือสังหารเหล่านี้ได้ยิ่งมิต้องกล่าวถึงการต่อสู้กับมือสังหารถึง3นายแค่เพียงการประจันฝีมือกันแบบตัวต่อตัว นางก็ไม่มีความมั่นใจว่าตนจะสามารถเอาชนะได้แล้วเมื่อครู่หากมิใช่ด้วยมือสังหารผู้นั้นประมาทเลินเล่อจนเกินไป และหากมิใช่ด้วยมือสังหารผู้นั้นมัวแต่พะวงกับการพยายามโคจรพลังปราณของตนเมื่อถูกซัดสกัดจุดด้วยแท่งเข็มเงินไร้เงามันคงจะล่วงรู้ได้ว่าจุดตันเถียนของตนถูกสกัดกั้นไว้ด้วยพลังกั้นอันบางเบาแค่เพียงกระแสลมแทรกผ่านคราเดียวก็สามารถทลาย แรงผนึกนั้นได้แล้วนับเป็นความโชคร้ายอย่างเหลือแสนความผิดพลาดประการแรกคือการประเมินความสามารถของเกอร์ซีต่ำเตี้ยไปอย่างมหันต์ประการที่สองคือมันสูญเสียความสุขุมเยือกเย็นกระทั่งตกอยู่ในอาการตื่นตระหนกอันเกิดจากการถูกจู่โจมอย่างไม่ทันตั้งตัวด้วยแท่งเข็มเงินไร้เงาความตื่นกลัวทำให้ความเฉียบไวทางความคิดบิดเบือนไปสิ้นแค่เพียงเสี้ยววินาทีเกอร์ซีย่อมสบโอกาสที่จะปลิดชีพมันได้ในดาบเดียวณสนามหญ้าหน้าเรือนมือสังหารที่เหลืออีก3นายยังคงพูดคุยสัพเพเหระกันอย่างสบายอารมณ์แม้กลิ่นคาวโลหิตเริ่มฟุ้งโชยแตะปลายจมูกพวกมันยังคงไร้สิ้นความวิตกกังวลใดทว่าเมื่อเวลาเคลื่อนผ่านนานพอสมควรพวกมันจึงเริ่มรู้สึกได้ว่าเสี่ยวปาใช้เวลาในการจัดการภารกิจคานี้เนิ่นนานเกินไปเสียแล้วอีกทั้งภายในห้องยังไร้ซุ้มเสียงความเคลื่อนไหวพวกมันทั้งสามพากันไปสำรวจดูภายในห้องด้วยความฉงนทว่าเมื่อบานประตูถูกแง้มออกสีหน้าของพวกมันทั้งสามกลับแปรเปลี่ยนภายในห้องนอนหลังเล็กแห่งนี้อาบทาไปด้วยแอ่งโลหิตที่ไหลเจิ่งนองมาถึงบานประตูกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งตลบไปทั่ว กลางบ่อโลหิตคือเสี่ยวปาน้องชายคนเล็กของพวกมันดวงตาของมันยังคงเบิกกว้างสีหน้าคงความตื่นตะลึงลมหายใจสุดท้ายของมันขาดช่วงไปเนิ่นนานแล้วผู้ที่เป็นหัวหน้าเพ่งมองดูร่างไร้วิญญาณของน้องชายตนด้วยความเดือดดาลจนในตาแทบจะถลนมันกัดฟันคำรามลั่นน้ำเสียงอำมหิต ตามตัวนางมาให้ได้พวกเราจะฉีกร่างหญิงโสโครกนั้นให้แหลกเป็นเสี่ยงๆกลุ่มมือสังหารทั้งสามเคลื่อนไหวไปอย่างรวดเร็วยิ่งนักแม้เกอซีจะใช้วิชาตัวเบามุ่งหน้าหนีไปนานพอสมควรแล้วทว่าเมื่อต้องเผชิญกับผู้มีพลังฝีมือที่เคลื่อนกายด้วยกระบี่เหินเวหานางย่อมต้องถูกตามติดมาทันด้วยเวลาเพียงชั่วพริบตา หัวหน้ามือสังหารผู้ลอยร่างอยู่กลางอากาศก้มลงมองดูเกอซีผู้เคลื่อนกายอย่างรวดเร็วปราณประดุจสายฟ้าด้วยมุมปากที่ยกยิ้มเผยร่องรอยอำมหิตในสายตาของคนธรรมดาทักษะความคล่องตัวของเกอร์ซีถึงระดับที่สามารถเคลื่อนกายอย่างรวดเร็วจนภาพร่างที่ปรากฏเหลือทิ้งไว้แค่เพียงสายเงาเช่นนี้ย่อมสามารถนับได้ว่าเป็นทักษะความเร็วที่สูงส่งยิ่งนัก เพียงทว่าเมื่ออยู่เบื้องหน้าผู้มีพลังฝีมือระดับพลิกผันอเวจี ความเร็วแค่เพียงนี้ย่อมไม่นับว่าควรค่าแก่การกล่าวถึง หัวหน้ามือสังหารยกฝ่ามือของตนขึ้น ควบกลั่นพลังปราณในกาย ก่อเกิดขุมพลังเพลิงสีแดงเข้มใจกลางฝ่ามือ มันถ่ายเทพลังเพลิงเข้าโอบล้อมกระบี่เหินเวหา ก่อนจะเปลี่ยนมาเกาะกุมด้ามกระบี่ แล้วออกแรงพุ่งกระบี่ตรงออกไปในทันที เพียงพริบตา ขุมพลังเพลิงกระจายโอบล้อม หุ้มไปทั่วทั้งด้ามกระบี่เหินเวหา ที่กำลังพุ่งเข้าจู่โจมเกอซีอย่างรวดเร็ว ปานประดุจสายฟ้า ฉับพลัน พวกมันทั้งหมดล้วนได้ยินเสียงดัง ตูม พลังเพลิงแตกกระจาย กระบี่เหินเวหากลายเป็นฝุ่นผง ทว่าร่างของหญิงสาวผู้นั้นกลับไม่ฉีกกระจายออกเป็นร้อยส่วนดังที่คาด นางเพียงเซถลาไปสองก้าวด้วยไอร้อนจากแรงระเบิด เกอซียังคงพุ่งกายวิ่งตรงไป คล้ายตนไม่ได้รับแรงกระทบใดจากการโจมตีเมื่อครู่แม้เพียงน้อย ที่กลางท้องนภา บนใบหน้าของมือสังหารทั้งสามมีเพียงความตื่นตะลึง พึงทราบว่าแรงพลังการโจมตีจากหัวหน้ามือสังหารเมื่อครู่นี้ ย่อมสามารถเทียบได้กับขุมพลังจากคนนับสิบรวมกัน พลังฝีมือของพวกมันอยู่ในขั้นสูงสุดของระดับพลังปราณพลิกผันอเวจี เช่นนั้น แม้จะเป็นยอดฝีมือในระดับปฐพีสถานสะเทือน ก็ยังต้องได้รับบาดเจ็บจากพลังการจู่โจมเมื่อครู่ทว่าคนธรรมดาสามัญกลับสามารถเดินไปตัวเปล่า ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นกระนั้นหรือ ตอนที่ 124 เสียดแทงจิตใจ เมื่อคิดเช่นนั้น เหตุผลเดียวที่อาจสามารถเพียงพอจะเป็นคำอธิบายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ สาวน้อยผู้นี้คือผู้ครอบครองสมบัติอันล้ำค่า ทั้งสมบัติชิ้นนั้นย่อมจะต้องเป็นสมบัติเวทขั้นสูงกว่าระดับ 5 อย่างแน่แท้ กลุ่มมือสังหารต่างหันมาสบตากันด้วยความตื่นตะลึง สีหน้าเปี่ยมความละโมบ ฉายวาบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกมันเร่งความเร็วของกระบี่เหินเวหา ไล่ตามติดอีกฝ่ายอย่างกระชั้นชิด ขณะยังคงวิ่งหนีกระเสือกกระสน เกอซียกฝ่ามือของตนขึ้นไล้ไปตามเส้นผม เศษชิ้นบางสิ่งที่แหลกละเอียดสัมผัสต้องเข้ากับฝ่ามือ ความรู้สึกภายในใจของหญิงสาว พลันพองฟูขึ้นทันที เมื่อครู่หาใช่สมบัติล้ำค่าอันใดที่ช่วยปกป้องนางจากพลังโจมตีของเหล่ามือสังหาร มันคือปิ่นปักผมตราประทับที่หนานกงยี่ทิ้งไว้บนร่างของนาง ยามเมื่อเกิดเหตุร้ายขั้นวิกฤต สุ่มเสี่ยงต่อความเป็นความตาย ตราประทับที่ถูกผนึกไว้จะแปรเปลี่ยนสภาพของมันกลายเป็นม่านปราการปกป้องนางจากผองภัยทั้งปวงหนานกงยี่ดูเหมือนข้าจะติดหนี้ท่านมากเกินไปเสียแล้วหากเพียงช่างน่าเสียดายยิ่งนักที่ในวันนี้คงจะเป็นวาระสุดท้ายของนางแล้วเกรงว่าคงจะไม่อาจมีโอกาสได้ตอบแทนเขาผู้นั้นอีกแล้วเพียงความคิดไหลวูบผ่านเข้ามาในหัวเหล่ามือสังหารทั้งหมดก็ปรากฏกายห้อมล้อมเกอซีไว้แล้วสายตาแซงแสดงถึงความปราณีจากหัวหน้ามือสังหารจับจ้องมาที่นางทว่าน้ำเสียงกลับเย็นชายิ่งนัก นาหลานเกอซีหากเจ้ายินยอมมอบสมบัติล้ำค่าที่เก็บซ่อนไว้ออกมาข้าก็จะมอบวาระสุดท้ายอันไม่เจ็บปวดทรมานให้แก่เจ้าหาไม่แล้วความเครียดแค้นชิงชังที่เจ้าสังหารเสี่ยวปาจะทำให้พวกเรามอบความทรมานกระทั่งเจ้าต้องเอ่ยปากร่ำร้องหาความตายเท่านั้น เกอซีหอบหายใจเล็กน้อยสายตาเย็นชาเพ่งพินิจสำรวจบุรุษทั้งสามเบื้องหน้า ในแววตานั้นไร้สิ้นร่องรอยแห่งความตื่นตระหนกหวาดหวั่น ผู้ใดสั่งให้พวกเจ้าลงมือสังหารข้า สีหน้าของมือสังหารผู้ยืนอยู่ทางซ้ายของหัวหน้ามือสังหารบิดเบ้ขึ้นมาในทันทีมันชักกระบี่ยาวพลางร้องตะโกน หญิงน่ารังเกียจเช่นเจ้าไม่เห็นโลงศพคงไม่หลั่งน้ำตาน้ำหน้าอย่างเจ้ายังกล้าแสดงท่าทีเหิมเกริมต่อหน้าพวกเราเพียงเจ้าผู้เดียวคิดหรือว่าจะต่อกรกับพวกเราได้ ฉับพลันร่างของเกอร์ซีเลือนหายไปจากตำแหน่งที่ยืนอยู่อาศัยกำลังภายในความเคลื่อนไหวของหญิงสาวรวดเร็วประดุจสายฟ้าร่างนั้นพุ่งตรงเข้ามาหามือสังหารที่อยู่ทางด้านซ้ายมือแม้ใบหน้าถอดสีทว่าชายผู้นั้นยังคงรีบโคจรรวบรวมพลังสายฟ้าไว้ที่ฝ่ามือแล้วซัดมันเข้าโถมเข้าหาร่างของเกอร์ซีอย่างหนักหน่วงรุนแรงครึก ความแสบร้อนเจ็บแปรบคือสิ่งที่เกอร์ซีสัมผัสได้กล้ามเนื้อทุกส่วนของแขนขากระตุกเกร็งทว่านางหรือจะยอมล่าถอยกลับกันเกอร์ซียังคงพุ่งร่างตรงเข้าหาแม้จะถูกพลังสายฟ้าอัดกระแทกเข้าอย่างเต็มกำลังรอยยิ้มแปลกประหลาดยังคงฉายอยู่บนดวงหน้าขณะที่ร่างของนางยังคงพุ่งเข้าหาเป้าหมาย มือสังหารผู้อยู่ทางซ้ายเปล่งเสียงอุทานลั่นมันค่อยๆก้มศีรษะลงเบื้องล่างคือมีดสั้นด้ามเรียวที่เสียบแทงตรงเข้ามาในช่องท้องของมันอย่างแม่นยำสายธารโลหิตค่อยๆไหลซึมออกมาจากปากแผลอย่างไม่หยุดยั้งทว่าสิ่งที่น่าประหวั่นนั้นคือ ยามเมื่อหยาดโลหิตสัมผัสต้องเข้ากับอากาศภายนอกมันกลับกลายแปรสภาพเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำที่น่าหวาดหวั่นกระทั่งทำให้เส้นผมทุกเส้นลุกขึ้นชูชัน อา อาอา ปวด คัน มือสังหารผู้นั้นทิ้งกระบี่ด้ามยาวตวัดมือเกาไปตามร่างด้วยอาการลนลานมันร่ำร้องคร่ำครวญม้วนตัวกลิ้งเกลือกลงกับพื้นเพียงพริบตาใบหน้าของมันแต้มไปด้วยหยาดโลหิตที่กลั่นขึ้นเป็นจุดเล็กๆท่วมทั่ว เซียววูเซียววูเจ้าเป็นอะไร มือสังหารที่อยู่ทางด้านขวารีบรุดเข้ามาช่วยในทันทีทว่ากลับถูกหัวหน้ามือสังหารยับยั้งไว้ ลาวซานเจ้าสังเกตให้ดีพิษที่เซียวหูได้รับนั้นร้ายแรงยิ่งนักหากเจ้าเข้าไปใกล้ย่อมต้องพิษไปด้วยเท่านั้น ยามเมื่อกล่าวคำสายตาอันเหี้ยมโหดไร้ความปาณียังคงจ้องนิ่งอยู่ที่เกอซีประดุจดั่งมีดดาบที่เสียดแทง แพสยาเจ้าทำอะไรกับเซียววู ร่างของเกอซีปรากฏรอยแผลฉีกขาดโลหิตไหลซึมอันเนื่องมาจากแรงโจมตีสายฟ้าเมื่อครู่ความเจ็บปวดส่งให้สีหน้าของนางซีดเซียวดังซากศพ ถึงกระนั้นริมฝีปากของหญิงสาวยังคงไว้ด้วยรอยยิ้มโฉดชั่วขณะที่ปากยังคงกล่าววาจา ข้าเพียงเคลือบมีดสั้นไว้ด้วยโอสถพิษที่มีชื่อว่าฉีกหัวใจทลายปอดเมื่อใดที่พิษแทรกซึมเข้าสู่หัวใจไหลเรื่อยผ่านตลอดไปตามเส้นเลือดทั่วทั้งร่างของมันผู้นั้นจะเจ็บปวดทรมานแสบคันอย่างเหลือจะทานทนสิ่งเดียวที่มันต้องการคือฉีกสะบั้นหัวใจตนเพื่อสิ้นสุดความเจ็บปวด ประดุจดั่งจะช่วยตอกย้ำถ้อยคำ มือสังหารผู้มีนามว่าเซียววูส่งเสียงโอดครวญด้วยความทุกข์ทรมานมันร้องคำรามด้วยอาการทุรนทุรายทนไม่ไหวแล้ว ตามมาด้วยร่างที่ระเบิดแหลกเหลวออกเป็นจุนชิ้นเศษเนื้อสายโลหิตสาดกระจายทะลักท่วมอาบย้อมไปทั่วทุกหนทุกแห่ง